ฮะ เขาดีกันแล้ว อ่าเอาไหนเอารูปมาดูซิเขาดีกันแล้ว ใครดี นี่คนเดียว
มีภาพด่วนเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ไม่นี่คนนี้บอก
ภาพด่วนที่ อ่านี่นะ
วันอยู่บำรุงที่บ้านริมคลอง
อ่า
วันอยู่บำรุงโอ้ย
กับแพทองธารชินวัตร
คุณเฉลิมคุณแพทองธาร
คุณเฉลิมอ่าครับสามีใช่ไหม
วันอยู่ข้างหลังแล้วก็สามี
สามีของคุณแพทองธารอืม
อยู่ที่บ้านริมคลองแพทองธารชินวัตรไปหาคุณเฉลิมและลูกคุณเฉลิมที่งอนปึงจะออกจากพรรคถึงบ้านริมคลอง
อืม อืม
ท่านผู้ชมดูดูไปเรียกคนมาดูกันเขาดีกันแล้วคนพวกนี้ไอ้ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบมันไม่มีหรอก
<laughs> อืมอืม
ผลประโยชน์ทั้งสิ้น
อืม
ผลประโยชน์ทั้งหมด ลองสิแสดงว่าเฉลิมขออะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจ
อืม
วันขออะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจ คนที่โพสต์คือวัน
ลูกวัน คนที่ยืนข้างหลังของแพแพทองธาร
อ๋อลูกของวันคนที่หลังแพทองธารน่ะคือลูกชายรูปหล่อของวันไง
อ๋อขอโทษทีอ่าอ่าขอโทษอ่า นึกก็นึกว่าเป็นแฟนของคุณ
ของวันอยู่บำรุงไง นี่ไงก็คือแพทองธารเนี่ยบุกถ้ำเสือ
อุ๊งอิ๊ง ครับ
ที่ชลาแล้ว
อืม <laughs>
คนเดียว ในสภาขาดเฉลิมก็เหมือนทะเลขาดฉลาม
อืม ฉลาม <laughs> นั่นแหละ
สภาไม่ต้องมีเฉลิมก็ได้แล้วฉลามในทะเลก็ไม่มีใครชอบเออ
อืม อืม
ทีนี้อันนี้ต้องไปบุกถ้ำเสือเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่อง เรื่องเรื่องงอนปึ่งเรื่องอะไรกันเรื่องอะไรกันไม่รู้งอนปึ่งกันนะลึกๆอะไรก็ไม่รู้นะ
อ่า ครับ ใช่
เอ๊ะหรือแพทองธารไปไปยืนกับ
ออกมาบนบน
หรือไปยืนกับ standee บอกว่าวะ
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นโซ่ข้อกลางไหมเออหัวหน้าพรรคก็ต้องเข้าไป
เออ
พบกับลูกพรรคหน่อยมีปัญหาอะไรไหมคะ
เออ เอ้ ย
จะจะได้ตำแหน่งอะไรไหมคะหรืออะไรอย่างงี้ไหม
เอ้ ย เออ
อ่าทำหน้าที่หัวหน้าพรรคไง
ไอ้ที่คุณอาไอ้ที่คุณอาขอไอ้ที่คุณลุงต้องลุงสิไอ้ที่คุณลุงขอมาเนี่ยหนูถามคุณพ่อแล้ว
อ่า
คุณพ่อเลยส่งหนูมาเอาอย่างนี้นะพี่วานน้องเดี๋ยวฟังพี่พี่อุ้งนะพี่อุ้งจะเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวเราจะมีเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะสิบสองคณะ
อืม อืม ครับ โอ้ โอ้
คณะหนึ่งจะมีอนุกรรมการเนี่ยยี่สิบคนเดี๋ยวมาช่วยพี่ที่นี่นะคราวที่แล้วสอบตกกับใครนะไม่สำคัญ
ครับ อืม อ่า
เราจะโกยคะแนนทุกอย่างมาอยู่ในอุ้งมือเราคราวหน้าพี่วันได้แน่ๆอุ้งว่า
ครับ ใจถึงพึ่งได้อืมเป็นซอฟต์พาวเวอร์แน่นอน
ถูกต้อง เออเราคิดเราหาเงินได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพัฒนาเดี๋ยวพัฒนาพัฒนาอืม
เราหาเงินได้ใช้เงินเป็น
แล้วเออ
คนหนึ่งหาเงินได้ใช้เงินเป็นกับอีกคนหนึ่งใจถึงพึ่งได้ทั้งสองคนรวมกันบ้านกูชิบหายวายป่วง
<laughs> ใจถึงพึ่งได้ สบาย อืม <laughs> เอา
<laughs> ถูกไหมคนหนึ่งเจ้าของสโลแกนหาเงินได้ใช้เงินเป็นอีกคนหนึ่งบอกว่าดีเลยหาเงินได้ใช้เงินเป็นพี่ในใจถึงพึ่งได้เราไปด้วยกันเลยสองคนโอ้โหกู
ครับ อืม อ่า อ่า
ตาดูดาวเท้ากูลอยเลยอืม
ครับถ้าสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับสังคมได้ก็โอเคนะครับ แต่ต้องดูว่าหลังจากภาพเมื่อกี้ หลังจากนั้น
ไม่มี
คุณเฉลิมกับคุณวันเนี่ยจะได้ตำแหน่งอะไร
อ่า
อ่าจะไปอยู่ตรงไหนต่างหาก
อ่าเป็ดเหลิมเป็ดเหลิม
นะ อ่าเห็นไหม
เป็ดเหลิมนี่หนัดแก่เลยยังไม่สิ้นฤทธิ์เลยนะแก่เลยไม่สิ้นฤทธิ์นะ
เอาแน่นอน เอาแน่นอนเขา
คือถ้าตะปูยังไม่ตอกฝาโลงนี่แกยังต้องดิ้นต่อไปในสภาให้ได้เอ๊ะแกจะเป็นบัญชีรายชื่อป่ะ
อืม
เป็นป่ะเป็น
บัญชีบัญ
คุณเฉลิมเป็นบัญชีรายชื่อแล้วเข้าสภายัง เข้าแล้วดีใจเปล่านะดีใจละสิเข้าถูกเปล่าไปสภาเก่าเปล่า
อืม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เป็นนานแล้วอยู่เกียรติกายนะ
<laughs>
<laughs> เอ๊ะนี่มันทำไมใหญ่อย่างนี้วะมีเมนอยู่ข้างบนด้วยเหรองง <laughs> ใช่ไหมสภาเธอมีเมนด้วยไหม
มีไหนเราไม่ใช่เขาเป็นเจดีย์มันเป็นปาโกด้ามากเลย
จะดีเหรอ เออเออเออ
เออสถานอะไรนะ
เออ
สัมปะสัมปยสถานสัมปยสถาน
สับปะเอออะไรก็ตามเอามาดูแท็บเล็ต อ่าอันนี้ก็เขาดีกันแล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่ตอนนั้นไปแซกกันเนี่ยไม่ต้องนะเขาดีกันแล้ว
ครับ